จากการทำงานรายการท่องเที่ยวด้วยหัวใจนักเดินทางของคุณคริสโตเฟอร์วอชิงตัน และทีมงานมืออาชีพ ได้ถ่ายทอดมุมมองท่องโลกผ่านรายการ Roaming และล่าสุดรายการ Journey Thailand รายการที่ช่วยปลุกกระแสการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบไทยๆให้กับใครหลาย ๆ คน จากประสบการณ์การทำงานกว่า 8 ปีที่ผ่านมา การเดินทางภายใต้ความกดดัน ทั้งสถานที่ เวลา ภาษา และเงินที่จำกัดทำให้เขามีมุมมองคุ้มๆในการเดินทางท่องเที่ยวแบบคนไทยมาฝาก จะเป็นยังไงไปติดตามฟังกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
คุ้มเงิน
จริงๆจริงๆเราอยู่ในประเทศที่ค่าครองชีพเนี่ยไม่สูงอยู่แล้ว
อืม
ฝรั่งมาเที่ยวอาจจะคุ้มสตางค์ในกระเป๋าของเขาแต่ว่าของเราเนี่ยไม่หรอกในคุ้มในวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำน่าจะเป็นคุ้มเรื่องเวลานะครับ
ค่ะ อืม อืม
คุ้มเรื่องประสบการณ์
ค่ะ
เที่ยวให้มันได้ครบทุกรสชาตินะฮะ
งั้นเริ่มจากอะไรก่อนดีคะพี่เปเล่
มีคติอย่างหนึ่งครับมี keyword อันนึงเลยที่อยากให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยลองเป็นคติประจำใจเวลาวางแผนการเที่ยวนะครับก็คือว่าไปทางไหนให้กลับอีกทาง
อืม
ด้วยการท่องเที่ยวเราก็จะมีวิธีการเดินทางอยู่ไม่กี่ทางหรอกครับก็มีเครื่องบินเนาะมีรถทัวร์รถไฟมีรถส่วนตัวเดี๋ยวเอาเรื่องของเครื่องบินก่อนถ้าเครื่องบินเนี่ยผมแนะนำเส้นทางว่าเอ๊ะทำไมผมบอกว่าไปทางไหนแล้วกลับทางนั้นผม
อืม ค่ะ ค่ะ อา
อ่า
ยกตัวอย่างอย่างเช่น
ค่ะ
กลับอีกทาง
ไปทางไหนกลับอีกทาง
ไปทางไหนกลับอีกทางขอโทษที
กลับอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ผมยกตัวอย่างถ้าชอบ น้องเงินชอบ อากาศหนาว
พี่หมวยชอบ
ใช่ค่ะ
โอ้โหช่วงนี้
ๆอากาศหนาวๆขึ้นเหนือใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ไปทุกคนไปกองกันอยู่ที่ปายใช่ไหมโอ้
ผมแนะนำครับ แน่นอนคนชอบไป
นะฮะกลาย
ครับ
ค่ะ
เป็นกรุงเทพแล้วนะฮะ
บรรยากาศดีโรแมนติกถูก
อืม
นะฮะ
ไหมครับแนะนำให้ไปที่แม่ฮ่องสอนก่อน
ค่ะ
อืม
จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีสนามบินนะครับ
อืม
แต่มันอาจจะยังไม่ถึงปายแต่ให้ใช้ระยะทางระหว่างนี้ครับได้เดินทางท่องเที่ยวจริงๆคือลงแม่ฮ่องสอนปุ๊บหาทางให้ตัวเองได้ไปปายแวะปางมะผ้านิดหน่อย
ค่ะ
อืม
เจอกับวิถีชีวิต
อืม
อ๋อครับ
ของชาวดอย
อืม
ชาวเหนือแล้วก็เข้าปาย ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ปายจนได้แล้วก็ลงมาที่เชียงใหม่ขึ้นเครื่องบินกลับที่เชียงใหม่
อืม
ไม่เหนื่อย
อืม
นี่คือกลับ
กลับอีกทาง
อีกทางหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยมันก็จะไม่หยุดอยู่แค่นั้นไม่จำเป็นครับที่ต้องกลับจากแม่ฮ่องสอนมาที่กรุงเทพครับ
โอ้
อืม
ก็กลับที่เชียงใหม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ถ้าชอบทะเลลงใต้
อืม ค่ะ
สมมติสมุยเนี่ยแหละโอ้โห
อืม
ที่ที่ทุกคนอยากไปไม่แพ้กันแต่ภาคใต้เราก็จะมีภูเก็ตที่ก็
ค่ะ
อ่า
โอ้ยก็อยากไปเหมือนกัน
ภูเก็ตนะฮะภูเก็ตต้องไปนะฮะ
สามารถครับสามารถได้ทั้งสองที่เหมือนกันสมมุติว่าเราขึ้นเครื่องบินลงภูเก็ตภูเก็ตจะใกล้พังงาจะใกล้
ครับ
อืม
ซีมิลันเราก็สามารถเที่ยวได้จากภูเก็ตไปถึงสุราษฎร์ธานีที่จะไปเกาะสมุยก็สามารถกลับได้เกาะสมุยก็มีเครื่องบินกลับบินตรงมาที่กรุงเทพเหมือนกัน
อ่า
อืมแล้วถ้าขับรถไปล่ะคะพี่เปเล่
ครับ เช่นเดียวกันครับกับทฤษฎีของผมว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ไปทางไหนให้กลับอีกทางสมมุติว่าเราอยากจะไปเที่ยวแน่นอนอากาศดีๆเขาใหญ่
ขับรถอ่ะ ขับรถ
อืม
ปากช่องกำลัง
ค่ะ
ค่ะ
สวย ไม่ต้องวิ่งยิงตรงไปปากช่องแล้วเขาใหญ่แล้วกลับผ่านทางสระบุรีอย่างเดียวสามารถเลี้ยวรถครับ
อืม
ให้กลับลงมาที่ปราจีนผ่านฉะเชิงเทราแล้วเข้ากรุงเทพก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราแทนที่เราจะ
อื ม
อ๋อ
ได้แค่1-2จังหวัดเราได้ทั้ง4จังหวัด แล้วก็ไม่ได้เสียเวลาเลยครับ
เออ
แค่ตีวนเท่านั้นเอง
อ
ค่ะ
นะฮะลืองวาดแผนที่เป็นลักษณะเหมือนวงกลม
ม
อืม
อืม
นะครับ
วันนี้แสดงว่าการวางแผนก่อนที่จะเดินทางเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องสำคัญเลยนะเป็นเรื่อง
ใช่ครับ
อืม
สำคัญและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยคือต้องมีกระเป๋าแน่นอน
แน่นอนครับ
กระเป๋าเวลาเลือกซื้อเนี่ยเป็นปัญหานะป้าหมวยมันมีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าผ้ากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าพลาสติกมีเป็นเป้มีเป็น
อืม อ่า อืม อืม
backpack อะไรเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
ซื้ออะไรดีฮะหรือซื้อมันทุกอย่างเลยแล้วก็ขนไปพร้อมกัน
basic เนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยคือฟังก์ชัน
อ๋อ
อ๋อ
ผมชูอยู่อันเดียวเลย ฟังก์ชันง่ายๆเลยที่มันควรจะมีไม่ใช่แบบว่าต่อน้ำแล้วมีเพลงไม่จำเป็นขนาดนั้น
อ่า
ฟังก์ชันที่ควรจะมีคือมีหลายรู
หลายช่อง
มีหลายช่อง
อืม
ในการเก็บของ
เพื่ ออะไรครับเพื่อที่ผมเชื่อเลยครับว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ย
ครับ
เสื้อผ้าที่เราใส่ถ้าสั้นถ้าไประยะสั้น
อืม
3-4 วันเราไม่ได้ซักหรอก
อ่าใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงดีเราควรจะเก็บแยก
อืม
อืม
เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าใหม่เนี่ยมันถูก
อ๋อ
เหม็นไปด้วย
ใช่ถ้าเราไปเที่ยวทะเล
ใช่ใช่
โดดเล่น
ค่ะ
ใช่
น้ำอ้าวเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวใส่ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแยกช่องไปอย่างที่สองก็คือผมเชื่อว่ารองเท้าคู่เดียวไม่พอ
อืม ใช่ค่ะ
อาจจะต้องมีรองเท้าแตะรองเท้าฟองน้ำแล้วก็รองเท้าผ้าใบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ควรจะมีอีกช่องหนึ่งที่สำหรับใส่
อืม
อืม
รองเท้าตรงนี้สแปร์ไว้เท่านั้นเองนี่คือฟังก์ชันที่
อืม
กระเป๋าเดินทางที่ดีควรจะมี ต่อเนื่องจากเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงรองเท้าแตะก็ดีหรือว่าเสื้อผ้าที่เปียกน้ำก็ดี
อืม
ถุงเนี้ยเลยครับ
ถุงพลาสติก
ถุงกันน้ำ
ใช่ซิปล็อกแล้วเอาเสื้อผ้าที่เรา
ซิปล็อก ครับ
อ๋อ
ใส่แล้วหรือรองเท้าแตะเนี่ยใส่
ค่ะ
อืม
พับอะไรให้เรียบร้อยใส่เข้าไปอีกช่องที่เราบอก
อ๋อ
อืม
ก็เท่านั้นเองถ้าไม่มีซิปล็อก
อืม
ก็ถุงพลาสติกธรรมดาเลย้
ก็ได เราก็ได้ใช้โอกาสได้รีไซเคิล
แก๊ปล็อกแก๊ปล็อก
แก๊ป <laughs>
จริงแล้วก็ไม่ต้องไปวิสมาหลาอะไรมากเพราะเราไม่ได้ไปอวดไปโชว์ใคร
ค่ะ
นะครับ
อืม
นะคะ
ส่วนที่3สำคัญมากๆสำหรับผู้ที่เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว คือแผนที่
อืม
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ผมว่าคนทั่วไปแหละเบื่อการดูแผนที่ดูไม่รู้เรื่อง
ใช่เออดูไม่รู้เรื่อง
อืม
ใช่
ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆจำเป็น
อ่า
ค่ะ
อย่างไรไม่ใช่จำเป็นเพื่อนำทางแต่จำเป็นเพื่อเช็คว่าฉันเนี่ยอยู่ในทางที่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
และเวลาหลงทางเราก็แค่กลับมาดูว่า ไอ้ป้ายที่ใกล้ที่สุดที่ฉันพอจะมองเห็นเนี่ยมันคืออะไรดูตัวเลขอะไรแล้วเราก็มาเอาให้ตรงกับที่นี่เราก็จะไม่หลงทาง
หรือว่านอกจากแผนที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังมีระบบนำทางที่เป็นดาวเทียมนะฮะ GPS Navigator นะครับที่ติดในรถนะฮะติดแล้วก็มันบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนั้นก็
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ อืม
ช่วยได้เหมือนกันสำหรับคนที่มีทุนทรัพย์พอนะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ครับ
อ่าต่อมา
ก็นี่ไฟฉาย
นี่จะ ไปทำเหมืองหรือว่าไงฮะ
ฉาย
ไม่ใช่ครับไฟฉายนี่จริงๆแล้วเป็นอะไรที่สำคัญมากๆถ้าเราไปอยู่ในที่ที่อย่างเช่นคือขึ้นภูกระดึงอะ
ค่ะ
อ่า
อืม
ไม่กลางคืนไม่มีไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไฟฉายจะช่วยเราได้มาก
ค่ะ
ในการที่เราจะเดินไม่ตก เดินระหว่างทางไม่ไปตกหลุมไม่ใช่ตกหลุมรักนะพี่ช้างนะ
อืม อ่าแหม
นะครับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญเวลาเราไปในที่ที่เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าจะมีไฟหรือไม่ก็พกไว้ก็ดี คราวนี้เนี่ยอย่างไฟฉายชิ้นนี้เนี่ยเป็นไฟฉายที่ลงน้ำได้
ค่ะ
อ๋อลงน้ำได้ด้วยฮะ
ลงน้ำได้จมน้ำเข้าไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย้
ขอดูหน่อยฮะโอ นะฮะแล้วกันกระแทกด้วยไหมฮะ
ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นครับ
เอาไม่กันนะลงน้ำได้เฉยๆนะฮะ
ก็จะดีเพราะว่าเราจะได้ไม่ห่วงเรื่องว่าจะช็อตเชิดไฟไม่เสียหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือของใช้จำเป็นนะคะ
และอีกอย่างไฟฉายที่ดีควรเป็นอย่างนี้ครับพี่ช้าง
ก็มี
โอ้ยไม่ใช่
เพื่อเตือนภัย
เวลามีปาร์ตี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพี่ช้างเวลาเราหลง หรือว่า
อ๋อ
ออกนอกเส้นทางโดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าเวลามันเป็นแบบ ไปโดนน้ำทะเลได้จมน้ำได้เวลาเราไปเที่ยวทะเลซีมิลันหรือว่าหมู่เกาะตรังแล้วเราไป snorkel ดำน้ำตื้น
อืม
แล้วถูกคลื่นซัดออกไปแล้วถ้าอยู่ในที่มืดอันเนี้ยมัน
ค่ะ
มันจะ
จะเด่นมาก
แป๊บๆเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อเขาจะรู้ว่า
นะฮะ ถูกต้องถูกต้องและเรื่องของการ
เราอยู่ตรงไหน ไปช่วยได้
ต่อไป
เวลาแบบหลงออกจากนอกเส้นทางแล้วถูกคลื่นซัดหรืออะไรสิ่งนี้จำเป็นที่สุดในการช่วยชีวิตคุณ
ค่ะ
สายสิญจน์
ค่ะ
ไม่ใช่ครับพี่ช้างครับคือนี่ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
<laughs> ทำให้รอด
นกหว
นกหวีด
นกีหวีด
ดอุ้ยอันเล็กมาก
ทำไมแค่นี้
อันนี้ผมได้มาจากหมู่บ้านยะฟู เป็นของชาวเขา
อืม ค่ะ
ขนาดชาวเขาเขายังใช้เลย
โอ้
อ๋อขณะเขาอยู่ในพื้นที่นะ
ใช่ไหมครับ ใช่เวลาเขาหลงป่าหลงเขาเนี่ยเขาเป่าคือเสียงนะโอเคในป่าแล้วพี่ช้างอาจจะเถียงผมได้ว่ามีเสียงจิ้งหรีดมีเสียงอะไรเยอะแยะ
อืม
คนจะคิดว่าเป็นเสียงนกหรือเปล่า
มากมาย แต่จริงๆแล้วถ้าเราฟังเสียงจริงๆแล้วเนี่ยพวกเสียงสัตว์เหล่านี้จะมี ความสม่ำเสมอของเสียง เพราะฉะนั้นเราเป่านกหวีดเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอมันรู้แล้วมันผิดธรรมชาติ
อืม ต้องมีใครหลงอยู่
มันต้องมีใครมีปัญหา
อืม
คนก็จะมาช่วยเราได้เช่นเดียวกันออกทะเลโดนคลื่นซัด
ค่ะ เป่านกหวีด
ใช่เขาจะได้ยินครับ
ค่ะ
ถัดมา
ยากันยุงสำคัญมากๆเพราะว่าเราจะไปต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นก็ต้องการไว้ยาเยอะท้องอืดหรือว่าพาราเซตามอลหรือยากันยุงก็ควรจะเตรียมไป
อืม
ยิ่งตามชายแดนพวกไข้มาลาเรียยังมีอยู่
ใช่ไปก็ต้องมีเรื่องของความบันเทิงคนก็จะนึกถึงถ้าเป็นรุ่นพี่ช้างต้องซาวเบลเนาะ
โอ้ซาวเบา
น้องเอิญก็ต้องเป็น iPod
เบา
ซาวเบา
เนาะ
ใส่หูฟังอันใหญ่ๆเสียบเทปตลับ
ใช่ใช่ ถูกเทปตลับถ้าเป็นน้องเอิญก็จะเป็น
โอ้
iPod หรืออะไรเงี้ย
ไอพอ
ค่ะ
น้องเฟิร์นก็จะเป็นพวกไอ้นี่ฮะกลองแล้วก็
ก็ ไม่ใช่ครับ
ที่เขย่าเขย่าอะไร
โดยประมาณก็แนะนำครับแนะนำว่าให้เอาไปเพราะว่ามันอาจจะสร้างสรรค์ความสุนทรียะเวลาคุณอยู่ในห้องพักของคุณ
จริง อื
โรงแรมของคุณหรือระหว่างเดินทางนั่งรถไกลๆเบื่อๆก็หยิบมาฟังได้ทำไมอยากให้เอาไปพร้อมทั้งหูฟังแล้วก็ลำโพงเล็กๆเพราะว่าเวลาเราอยู่ที่ห้อง
ม ค่ะ ค่ะ
นั่งตรงระเบียงหรืออะไรอย่างงี้
รู้สึก ระเบียงเปิดฟังได้เสียงเบาๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเดินทางนะครับก็อยากให้ใส่ซาเบาจะได้ไม่กวนคนอื่นแต่อีกอย่างหนึ่งที่คนชอบเอาไปที่ผมไม่อยากแนะนำ
ค่ะ
อ้าว
คือ
คือหนังสือ
อ๋อ
เอาทำไมล่ะไปนั่ง
เอา
ทุก
อ่าน
ไปนั่งอ่านหนังสือ
ใช่
คนเอาหนังสือไปนั่งอ่านหนังสือชิ
ต่อไป
ฮะ
ลๆอยู่
ค่ะ
ริมทะเล
อืม
จริงๆแล้วถ้าเรามัวแต่ไปอ่านหนังสือเราจะไปเที่ยวทำไมครับเวลาก็จะหายไปกับการ
อืม
อ๋อ
ไปอ่านหนังสือถูกไหมครับ
เอาเราจะเอาแบบฝรั่งไงฝรั่งเนี่ยนอนอาบแดด
เขามีเวลามาก
เขา
อันนั้นเขาเที่ยว
เขาอยาก
อ่าน
เป็นหลายเดือน
อาบแดดใช่
นะเราจะได้
ใช่ไหม
เขาหลายเดือน
ดูเทพแบบฝรั่งบ้าง
ใช่ใช่แต่แนะนำครับสำหรับทริปสั้นๆ
อ่านนิยายเล่มหนา
3-4 วันเนี่ยก็ไม่อยากให้เอาหนังสือไปเพราะ
โน้ตบุ๊กไม่ต้องเอาไปเลยเนอะ
โน้ตบุ๊กนี่ยิ่งอย่าเอาไปเลยครับผมมาเจอมากับตัว Backpack ใส่โน้ตบุ๊กไม่ทิ้งกันอยู่แล้วโน้ตบุ๊กไปไหนดูเท่เวลาไปนั่งอยู่ตรงนู้นตรงนี้
อ่า
กลับมาสักพักโน้ตบุ๊กพัง
อืม
เพราะว่าแผ่นหลังของเราอะงอ
อืม
กระดูกสันเราอะสันหลังของเราเป็นดันเมนบอร์ดของโน้ตบุ๊กให้งอ
สหลังก็จะ
และนั่นก็พังครับ
ค่ะ
ทีหลังเอาไปก็ต้องให้แฟนถือนะ
นะครับ แล้วก็
นะคะ
ถ้าท่านผู้ชมบางท่านมีความจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ แต่แบบฟังคำแนะนำแล้วโอ้โหทำไมอ่ะฉันก็ยังอยากเอาโน้ตบุ๊กไป
ค่ะ
แนะนำให้ไปร้านอินเทอร์เน็ต
ในอินเทอร์เน็ต